วันนี้มีหลายคนไม่ได้ตื่นขึ้นมา ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ วันนี้หลายคนอาจจะมองไม่เห็น แต่เรายังอ่านหนังสือออก ตาเรายังดีอยู่ วันนี้บางคนอาจจะขยับตัวไม่ได้ แต่เรายังเคลื่อนไหวได้ นอน นั่ง กิน สนุกสนานได้ วันนี้บางคนไม่มีเงินซื้อข้าว ขณะที่เรายังมีเงินซื้อกาแฟ บางครั้ง เราก็ต้องเลิกมองตัวเองว่าเราขาดอะไร แต่ให้มองว่าเรามีอะไรอยู่ เมื่อหาเจอแล้ว ไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือมะรืน ทุกๆวันก็จะเป็นวันที่ดีของเราเสมอ ทุกคนตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจอยู่ ถือว่าโชคดีมากๆ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาหรือเปล่า มืดมิดมาตั้งแต่เกิดก็มี คนเหล่านั้นเขาอยู่ในความทุกข์มาตั้งนาน เราโชคดีกว่าใครๆอีกหลายคนนะ รักตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองให้มากๆ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ สร้างความดี แบ่งปันสิ่งดีๆ แล้วความสุขก็จะเกิดกับตัวเราตลอดไป